สวัสดีครับ เราถึงหมายครับวันนี้หมายปลานิล
มาอีกครั้งแล้ว
มาอีกครั้งแล้ว นะครับ
โอ้ยนู่นน่ะมันวิ่งอยู่น่ะ
ที่เก่าเวลาเดิม มาแล้วครับไซส์ใหญ่มาแล้วครับ ไซส์โลไซส์โล ติดเต็มเต็มนะครับปากบน มามาสายครับแต่ก็มา มาแล้วครับไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ นานเลย นานเลยกว่าไซส์ใหญ่จะมามันไม่ทันตัวเล็ก ภาพจะมืดหน่อยนะครับย้อนแสง มาแล้วครับมาแล้วครับไอช่อนตัวแรกวันนี้ โอ้โห
เป็นพ่อไอ้โทนไปเปล่าวะ
เออ มาแล้วครับ ได้แล้วได้แล้ว
ฮะ ใช่ใช่
นี่ครับ มาแล้วครับตัวแรก ว้าว ได้ไปทอดแปะซะแล้วครับ
ไอ้นินไอ้คนไม่รอดไซส์ใหญ่เลย
จริงๆนะมันย้ายไปวันนั้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วย้ายไปก็กินนะ
มันก็ได้ไซส์ใหญ่นะ
ฮะ
เมื่อกี้มันได้ไซส์ใหญ่ไปเลย
อะไรไหนช่อนอ่ะ
ปลานิล
อ๋อได้ตรงไหน
นี่ไง
ตรงนั้นอะนะ
เออนั่งอยู่
มาอีกแล้วครับ นานๆโผล่มาที วันนี้ไซส์เล็กมาเยอะมาก
แต่ขอให้ทีๆนะครับ
วัดกันเมื่อยแขนครับ มาช้าเอ้ยมาช้ายังดีกว่าไม่มา มาแล้วครับ นินไซส์ใหญ่นินไซส์ใหญ่ อืม
ฮะ ที่ประเทศเหรอ ตกจริงๆอ่ะ
โชว์ด้วยโชว์กล้องหน่อย
อะไรเนี่ยไอโชว์ปลา
อืม
หลุดไปแล้วครับ
อันนี้ชุดแรกปลาชุดแรกกลับก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชั่งดูครับว่าได้เท่าไหร่ ได้ลองชั่งดูชั่งได้ไหม
ไม่น่าจะได้ ได้หรอก ประทังพัง
ฮะ
ขาด
ทับ gripper แล้ว อันนี้ของผม ชุดแรกให้เพื่อนเอากลับไปก่อน เรามาชั่งของผมดูก่อนถ่ายด้วยชั่งด้วยดูด้วย กิโล
เก้าโล
นั่นก็ตกมาทำปลาครับ ขายไปส่วนหนึ่งแล้ว ยี่สกไซส์ใหญ่ครับ
ว่าแต่รวมตอนนี้น้ำมันแค่ แค่คืบเดียว
แกบอกว่าแกเดี๋ยวถ้าแกมี
นี่ครับไม่